ที่มาของการจับกุมในครั้งนี้ครับก็เกิดขึ้น เนื่องจากว่า ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2นะครับ ได้รับทราบข้อมูลจากแหล่งข่าวนะครับว่า มีเรือที่มีพฤติกรรมในการ ลักลอบในการนำสินค้าหลีกเลี่ยง ในการภาษีเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับ จึงได้จัดกำลัง ออกลาดตระเวนในพื้นที่ ปฏิบัติการนะครับของ สอนชนภาคที่ 2จนกระทั่งเมื่อ วันที่ 21 ตุลาคมคือเมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้ตรวจพบว่ามีเรือ เดอะวัน 3นะครับได้ มี พฤติกรรมในการที่จะมีการ หยุดเรือเดอะวัน 3นี่เป็นเรือที่ได้ขออนุญาตในการเดินทางในการขนส่งสินค้าจาก ท่าเรือจังหวัดสงขลาไปที่ท่าเรือกวนตันนะครับแต่ปรากฏว่าในระหว่างการเดินทางนั้นได้มีการจอดเรือ ลอยลำอยู่บริเวณ ใกล้กับ รอยต่อหน้าน้ำระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียนะครับ อยู่ห่างประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับจากเขตแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียในทางทะเล และก็อยู่ห่างจากปากแม่น้ำตากใบประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับ การนี้ สอนชนภาคที่ 2ก็เลยสั่งการให้เรือหลวงแหลมสิงห์นะครับซึ่งลาดตระเวนอยู่บริเวณนั้น ขึ้นทำการตรวจสอบบนเรือนะครับ ก็มีการตรวจสอบทั้งในเรื่องของลูกเรือ สินค้าที่บรรทุกบนเรือ รวมทั้งในเรื่องของ เอกสารต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ตรวจพบว่า ลูกเรือที่มีอยู่จำนวน 3 คนนะครับในรายชื่อนั้น เป็นลูกเรือที่ไม่มี สัญญาการจ้างงานเอกสารการจ้างงานอยู่บนเรือนะครับ รวมทั้งในส่วนของ ลูกเรือมีผู้ที่อยู่บนเรือนั้นคนหนึ่งเป็น คนต่างด้าวนะครับเป็นชาวลาว นะครับ ในขณะที่ส่วนของ สินค้าซึ่งเป็นบุหรี่นะครับซึ่งเดิมแจ้งว่าจะขออนุญาตนำออกจากท่าเรือสงขลา ไปที่ท่าเรือกวนตันนั้นเดิมแจ้งไว้ 1,050 กล่อง ก็ปรากฏว่าตรวจพบบนเรือ 505 กล่องนะครับหายไป 545 กล่อง เมื่อตรวจพบดังนั้นนะครับทางสอนชนภาค 2 ก็เลยสั่งการให้ เรือหลวงแหลมสิงห์ ควบคุมเรือดังกล่าวนะครับพร้อมกับกำลังพล ลูกเรือที่อยู่บนเรือพร้อม กับสิ่งที่อยู่บนเรือทั้งหมดเนี่ยเดินทางกลับมาที่ ท่าเรือฐานทัพเรือสงขลาซึ่งก็เพิ่งเดินทางมาถึงในช่วงเที่ยงของวันนี้นะครับเพื่อจะได้ส่งพนักงานสอบสวนในการดำเนินการต่อไปนะครับ
เบื้องต้นเรือลำนี้มาเพียงลำเดียวหรือว่ามีเรืออื่นมาด้วย
ที่เราตรวจพบนี่มีลำเดียวครับที่ตรวจพบในทะเลมีลำเดียวครับ
กระบวนการที่ขนบุหรี่เถื่อนใช้การขนถ่ายลักษณะอย่างนี้ฮะในท้องทะเลอ่าวไไทยแล้วก็ชายแดนไทยมาเลตรงนี้มีเยอะไหม
คือ มันมีข่าวนะครับว่ามีการกระบวนการในการที่จะ ลักลอบในการนำสินค้าหลบเลี่ยงภาษีต่างๆเนี่ยเข้ามาในราชอาณาจักร ทั้งเรื่องของบุหรี่เรื่องของน้ำมันหรือเรื่องของสินค้าผิดกฎหมายอื่นๆนะครับซึ่งในส่วนของศรชลภาค 2 เองนะครับ ก็ได้ร่วมงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับในศรชล รวมทั้งหน่วยงานอื่นๆนะครับได้ สืบสวนหาข่าวมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็พยายามในการที่จะตรวจสอบเพื่อจะให้ได้ตรวจพบนะครับก็ปัจจุบันนี้ดำเนินการในการตรวจสอบอยู่ครับ
การข่าวที่
บางอยู่บนเรือทำอาชีพอะไรทำอะไร
ทำ
เป็นอะไร
เป็นกุ๊ก
อ๋อเป็นกุ๊กประจำเรือ
ครับ
ทำมานานหรือยัง
ไม่นาน
อยู่เรือลำนี้ได้นานหรือยังครับ
4-5 เดือน
4-5 เดือน เป็นกุ๊กเงินเดือนเขาจ้างเดือนเท่าไหร่
ก็จ้างนะรายเดือนเดือนละหมื่นนั่นแหละ
ฮะ
เดือนละหมื่นนั่นแหละ
เดือนละหมื่น
ครับ
แต่ว่าเราที่เขาขน ของหนีภาษีมานี่เรารู้ไหม
ไม่รู้
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วคนบนเรือเขาไม่เปิดผ้าคลุมไม่เปิดอะไรเลยเนี่ยมันคลุมผ้าไว้หรือว่ายังไงที่เราอยู่บนเรือนะ
ผมไป
อ๋อแล้วก็ไม่มีใครเปิด เราเป็นอันเนี้ยบางรู้ไหมว่าไปรับมาจากไหนหรือว่ายังไง
นี่มาจากที่สงขลา
เรือลำนี้ที่เข้ามา
ครับ
อยู่สงขลา
ไม่ก็ผมก็อยู่บนเรือเหมือนกัน
ไม่ของเนี่ยครับ
ผมมาเอาที่สงขลานี่นะ
อ๋อแล้วจะไปไหนครับ
ไปส่งมาเลย
อ๋อ ไปส่งมาเลยอันนี้
ครับ
บางลักษณะเนี้ยบางเคยไปมากี่รอบแล้ว
สองรอบนี่
สองรอบเลย แล้วบางนั้นอยู่กันกี่คนอยู่บนเรือ
สาม
มีบาง เป็นพ่อครัวใช่ไหม
ครับ
ว่ามีอะไรมั่ง มีไต่กงเรือแล้วก็มีลูกเรือหรือว่ายังไง
ครับ
ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าทั้งสามคนทำอาชีพหน้าที่อะไรมั่ง
ก็ ทำ ไถ
ไตคนหนึ่ง
ไถคนหนึ่ง
แล้วก็ลูกเรือคนหนึ่ง แล้วก็บางเป็นพ่อครัว ได้ช่วยได้ขนช่วยเขาขนอะไรไหม
ช่วยหมดเลย
อ๋อช่วยขนขึ้นแต่ว่าไม่รู้ในกล่องเป็นอะไรแต่ว่าพอรู้ว่าเป็นบุหรี่
ครับ
พอรู้อยู่ใช่ไหมแต่เราไม่รู้ว่ามันจะผิดกฎหมายหรือไม่ผิด
ครับครับ
ใช่ไหม อ๋อ แล้วแบบเนี้ยถ้าเราอยากฝากเตือนอะไรบ้าง
นะ
สำหรับคนที่แบบเนี้ยครับที่เราไม่รู้แล้วเหมือนโดนหลอกไหมหรือว่าไม่ใช่ เราโดนหลอกไหม ไม่โดน อ๋อ มีฝากเตือนอะไรไหม
ไม่รู้
ไม่มีใช่ไหม